สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนากข85นะครับ วันนี้ก็ข้าวเริ่มท้องแล้วนะครับ นี่อย่างในรูปเลยคือต้นกลมแล้วนะครับ นี่ จะออกแล้วนะกข85แปลงนี้นะครับ ก็ เป็นข้าวที่ต้อมมองดูแล้วค่อนข้างที่จะ ให้ผลผลิตดีน้ำหนักดี แต่เขาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อราง่ายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของพวก โรคใบไหม้นะครับกับใบแห้งอะไรพวกนี้เนี่ยครับ อันนี้คือเขาเป็นแล้วเขาก็ยุบเลยเห็นไหม อันนี้เกิดจากเขาเรียกว่าบั่วด้วยนะครับแมลงบั่วด้วยสำหรับแปลงนี้นะครับนี่ พามาดูรอบๆนะครับ ก็มีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของพวกเชื้อรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของไวรัสนะครับ ว่าจะมีการจัดการยังไงดีนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยอากาศหนาวนะครับ เป็นกันทุกที่นะครับ วันนี้17 16 17 องศาตอนนี้ครับ ที่ต้อมได้ถ่ายคลิปไว้เนาะเห็นไหมครับไอ้ที่ออกก็ออกแล้วนี่ ที่ออกก็ออกนะครับ มันก็ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วเนาะถ้าโดนแมลงบั่วแล้วก็โดนเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อรานะครับ ไวรัสเชื้อราตอนนี้ระบาดหนักเกี่ยวกับเรื่องของลาหลุมลาเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำค้างอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นพวก เน่าคอรวงก็จะเป็นกันเยอะนะที่ต้องไปดูช่วงข้าวเขาออกรวงแล้วอะ่ะ เพราะว่าอากาศหนาวต้องบอกก่อนว่าอากาศหนาวเนี่ยเขาจะเป็นกันง่ายนะครับถ้าไม่ฉีดยาเนี่ยเป็นแน่ถ้าฉีดยานี่ก็คือจะช่วยในเรื่องของตรงนั้นได้ นะครับถ้าไม่ฉีดยานี่เป็นแน่นอนอยู่แล้วการจัดการของเกี่ยวกับเรื่องของใบไหม้เชื้อราเนี่ย ในกข85เนี่ยต้องมองนะครับถ้าช่วงแรกเราผ่านไปได้นะช่วงประมาณก่อนข้าวตั้งท้องอ่ะ ถ้าเราจัดการเรื่องของเชื้อราได้นะ พอข้าวท้องไปแล้วเนี่ยรับประกันได้เลยว่าได้ข้าวดีแน่นะครับแล้วน้ำหนักเขาดีมากเลยกข85เนี่ย คือต้อมทำมา 2-3 รอบแล้วนะถือว่า ดีมากนะครับดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าช่วงที่ว่าต้อมทำน่ะ ช่วงที่ว่าทำคือมีช่วงหนึ่งที่ต้อมทำช่วงอากาศหนาวทำประมาณตุลาพฤศจิกานี่แหละ ทำ85กับ95ใกล้ๆกันต้องย้อนคลิปไปดูนะครับ คือเขาจะมีปัญหาใกล้เคียงกันเลยระหว่างกข85กับ95แต่95เนี่ยที่ต้อมได้ทำนะจะเกี่ยวกับเรื่องเน่าคอรวงซะส่วนใหญ่แต่เราฉีดยาช่วงข้าวตั้งท้องก็ไม่เป็นนะ ต้อมก็ไม่เป็นนะครับมีแค่นิดๆหน่อยๆนะครับส่วนกข85เนี่ยเขาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของใบไหม้เขาเน้นเลยครับเรื่องของใบไหม้เนี่ยต้องจัดการฉีดยาตั้งแต่แรกตัวยาที่ต้อมได้ใช้เนี่ยคือส่วนใหญ่นะต้อมลองมาหมดแล้วจะเป็นยาน้ำยาผงอะไรเงี้ย คือช่วงนั้นต้อมใช้เกี่ยวกับเรื่องของยาน้ำถามว่าดีไหมดีครับยาน้ำต้อมใช้ รู้สึกจะเป็นของฟูฟูวันนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของใบไหม้ราน้ำค้างพวกเกี่ยวกับเชื้อราทุกอย่างเลย อันนั้นก็ยาดีเหมือนกันนะครับแล้วพอมาตอนหลังๆต้อมลองมาเปลี่ยนเป็นยาผงใช้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ใบไหม้ใบจุดใบส้มใบอะไรพวกนี้ต้อมใช้ของแอนทาโคพอมาเปลี่ยนใช้ดูก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีเพราะว่าหนึ่งอย่างก็คือว่า ลองสับเปลี่ยนตัวยาดูบ้างนะครับ เพราะบางทีเราใช้ยาตัวเดิมๆอ่ะมันก็ทำให้ไม่หายได้นะครับ คือเชื้อราเนี่ยถ้าเราป้องกันเนี่ยเราใช้อัตราส่วนเท่าที่เขากำหนดได้เลยนะ แต่ถ้าเขาเป็นแล้วอ่ะ เราก็ต้องเพิ่มถูกไหมครับ เพิ่มพวกไวรัสพวกเชื้อราอะไรพวกนี้เราก็ต้องเพิ่มหลักการง่าย ๆ คือถ้าในแปลงของพี่ๆน้องๆเนี่ยครับเป็นเชื้อราแล้ว ถ้าเป็นเราเห็นว่าเป็นแล้วนะ ปล่อยน้ำให้แห้งยังไงก็ต้องปล่อยครับ เพราะว่าถ้าเราขืนฉีด ยาเชื้อราไปในช่วงที่มีน้ำเยอะ ไม่หายครับ ยังไงก็ไม่หาย ฉีด 2-3 รอบก็ไม่หาย เปลืองยาเปล่าๆนะครับ ดังนั้นถ้าอยากให้หายเลยก็ ฉีดในช่วงที่ไม่มีน้ำนะครับ เราต้องปล่อยน้ำให้แห้งแล้วเราก็ฉีดเพราะเชื้อราเนี่ยเขาระบาดไปทางอากาศนะครับ ลมพัดบ้างแล้วก็ในน้ำซะส่วนใหญ่ นะครับ ดังนั้นที่เป็นกันแล้วไม่หายจะเป็นแนวนี้คือน้ำไม่แห้ง แล้วการฉีดในช่วงนี้อากาศหนาวเนี่ย รอให้แดดสาดๆสักหน่อยนึงนะครับ ไม่ต้องไปฉีดเช้าจัด นะครับ ถ้าเช้าจัดน้ำค้างมันเยอะนะครับ ก็ฉีดให้มันสัก4 โมงเช้าอะไรเงี้ยกำลังดีนะครับในฤดูกาลนี้นะ แต่ถ้าเป็นฤดูกาลอื่นเราก็ฉีดได้แต่เช้านะครับ ตอนเช้าตอนเย็นฉีดได้ คือตอนนี้เราจะหวังว่าฉีดยาตอนเช้าดีกว่านะครับ หรือตอนช่วงเย็นดีกว่า คือคำนวณไม่ได้เลยเหมือนกันนะ การใส่ปุ๋ยเหมือนกัน การใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าเรามามองนะครับ ถ้าอากาศหนาวๆเนี่ยใส่ไปก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่เลย นะครับ ก็ต้อง มองสภาพแวดล้อมด้วยนะครับ ส่วนกข85เนี่ยราคาดีนะครับ ราคา 8,000 ถึง 8,500 อยู่นะครับ ยังถือว่าราคายังได้ดี บางเจ้าก็ได้ 8,500 แต่ส่วนใหญ่จะได้ 8,000 กัน นะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ข้าวที่ทำแล้วค่อนข้างที่จะได้ราคาแทบจะไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพันธุ์อื่นอย่างพวกตระกูลเบอร์ข้าวเบอร์เนี่ยจะอยู่ที่ 7,500 7,300 อยู่ประมาณนี้นะแถวบ้านต้อมนะครับ ก็ วันนี้มาพูดคุยเนาะเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อรานะครับ เพราะว่ามันเป็นกันเยอะ นะครับ หน้าหนาวเนี่ยเป็นเชื้อราด้วย แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวกไวรัสนะครับ แล้วก็สภาพอากาศหนาวมันก็เป็นรวมๆกันไปหมดนะครับ อย่างที่ต้อมเคยทำคลิปที่แล้วไปว่ามีเชื้อราอยู่แปลงหนึ่งที่ต้อมได้ไปเจอนะ อันนั้นก็มีน้ำอยู่มันก็จะเป็นเยอะ ถ้าอยากให้หายหรืออยากให้ดีขึ้นนะครับ ปล่อยน้ำแล้วค่อยฉีดยา อันนี้จะดีมากเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ